สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวสื่อออนไลน์ที่ได้รับความนิยมอยู่ณขณะนี้ เทศกาลมหาสงกรานต์ในปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรานำท่านผู้ชมล่องใต้ ไปที่ตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ไปรับชมงานทำบุญเทศกาลสงกรานต์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านฝาละมี มาตั้งแต่ ยุคร้อยกว่าปีที่ผ่านมาจนถึงยุคปัจจุบันนั่นก็คือ ศาลาตาหมอช้างตาหมอเสือ ทุกๆวันที่ สิบหก เมษายนของทุกปีชาวฝาละมีจะจัดงานทำบุญสถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นประเพณีงานบุญของชาวฝาละมีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ จนถึงยุคปัจจุบัน ภายในงานนั้นจัดให้มีการทำบุญตักบาตรทอดผ้าป่าสามัคคีและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำชุมชนชาวฝาละมีสำหรับในปีนี้มีพระครูใบดีกานิพัฒน์ทิติปัญโยเจ้าวาดวัดควรฝาละมีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายกันภัยพลพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสตลอดทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับหน้าถือตาในชุมชนชาวฝาละมี มาร่วมงานบุญกันอย่างมากมายเช่นร้อยตำรวจเอกประเสริฐคงบัวสมาชิกสภาจังหวัดเขตสามจังหวัดพัทลุง กำนันลื่นแจ้งกระจ่างกำนันตำบลหันเทา นายเสงี่ยมศรีทวีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลฝาละมี นายพร้อมสั่งน้อยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมีหมู่ที่หนึ่ง นางนิยมณพัทลุงประธานกลุ่มสัจจะฝาละมีหมู่ที่หนึ่งนายประมวลทองเรืองสุขใสผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลฝาละมี และนางนุชนาถไหมแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลฝาละมีโดยมีอาจารย์ทัศนีบุรีภักดีข้าราชการบำนาญพิธีกรคนเก่งคอยประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้าร่วมงานทราบถึงพิธีการต่างๆ
เอ๋ย มาแต่ภรรยาเขา ใช่